สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ของ Lazada ที่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับผม นี่ก็คือ รองเท้ากันน้ำนะครับ ที่ผมซื้อมา ในราคา 82 บาทนะครับผม ค่าส่ง 35 บาท รวมแล้ว 117 บาทนะครับผม ก็สั่งวันที่ 5 นะครับ ถึงวันที่ 17 นะครับผม ก็ใช้ระยะเวลาประมาณระยะหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า มันจะออกมาหน้าตายังไงใช้ได้หรือเปล่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผม ทีแรกผม นึกว่ามันมาเป็นกล่อง แต่มาเป็นแบบนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่เห็นในรูปก็ สวยนะครับ โอ้โห โอ้โห มัน พูดไม่ออกเลยครับ ถ้ารองเท้ากันน้ำนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับผม ถ้าเป็นใน Lazada ที่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ดูสิครับ พื้นเป็นยางแต่ตัวนี้เป็นผ้านะครับ ที่ผมดูอ่ะวัสดุมันจะเป็นคล้ายพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นรูปที่ ตรง ข้างหลังไว้ ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าที่ผมสั่งอ่ะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ไม่คุ้มเลยครับ นี่ไม่คุ้มเลยมันสินค้าไม่ตรงปกนะครับผม นี่สั่งจากประเทศจีนนะครับผม ใครที่คิดจะสั่งอ่ะ ไม่ควรสั่งนะครับ ครับผม ใช้ไม่ได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ